สวัสดีครับ มาฟังแนวกินมื้ออื่นนะครับผม ปู่เพิ่นสิว่าจั่งใดมื้ออื่นครับผม ไปรับชมมาฟังกันจากช่องเสี่ยเอกพารวยได้ครับ
ไปละ
สวัสดีครับ เบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ
นำมาถวาย แก้บน บัดนี้ก็สิขอพรจากปู่ บัดนี้ว่ามีโชคมีลาภ มีโชคมีลาภ ขอบคุณเด้อ
เออ เอ้ย ฟังหมอลำม่วนขึ้น ขันห้า ขันห้านี่ ฮู้จักว่าขันห้า
ครับผม แต่งคือ
ว่าฮู้จักไหม
แต่งคือเทียบ่ปู่เนาะ
ยามกินข้าวก็แต่งขัน มันคือหลายกระถางค่ะ มันเป็นวินวินมองมอง ตั้งว่าห้ากษัตริย์พุ่น
ห้ากษัตริย์
โอ้
มันแม่นอีหยัง มันคือเฮ็ดให้คนตาลายได้ หึ อันน้ำขาวๆ เอ้า ว่าที่เธอ ว่าที่เธอ ว่ามันธรรมดานี่ น้ำใสใจเอง แรงฤทธิ์พอ
โอ้
กินแล้ววิอากาศเลยเด้ ว่าทางไป ว่าที่เขาบอกข้อกันให้ เอาใช้ช้อนชด รึดชดรึดชด ว่าต้องคายในมันออก แค่ว่า วักทมอกอันนี้วักทมอคาคอพี่อาย
เจ็บแขวปู
แต่ว่าอันนี้ว่าคาคอพี่อายดอกว่าได้เป็นพี่อาย เพราะว่าเป็นปู ว่าได้ว่าคาคอปู เออ เขาว่า วักทมอคาคอพี่อาย เขาว่า เออ แท้แท้แท้ อาหารการกิน อีนักหลาว่า คือหลายกะเป็นเจ้าภาพ นายโพธิน อุปการ นายโพธิน อุปการ เอ้ย พ่อจำชื่อได้ เออ เคยชมมาให้พ่ออยู่นี่ หลายอย่างเด้อ
ครับผม
เอา
เป็นโชคหมานเนาะ
มีลาภ มีโชค มีหมาน
มีโชค มีลาภ
เออ เขามีโชค มีลาภ มีโชค มีหมาน กะคิดฮอดพ่อว่าซั่นว่า อยากให้พ่ออยู่พ่อกิน อ่ะ ให้เจริญเจริญเด้อเด้อ พ่อได้รับแล้วเด้อเด้อ เออ มาหมด มาไม่เหมือนห่วงถางนะว่าซั่นว่า เออเฮ็ดแล้วอยู่แล้วกินหายพ่อกินน้ำเอาแต่กินแล้วได้ลูกเด้อได้รับแล้วดิ เสียห้องให้อะไรกิน
เสียห้องให้
เสียบบ่ปู
แค่จูแต่ว่าจะเฮ็ดดำหรอ
เฮ็ดหยังกับปู
ดับ
ยิ้มผ้าด้วย
ดำพ่อดัง
โอ้มันดำ
อืม
โอ้ยไฟใหม่บ่เนาะ
ไฟแรงแค่ปูไฟแรงครับไฟแห้ง
ไฟแรงไฟมันแรงปูมื้อนี้
ไฟมันแรงก็แรง
ได้ฟังเพลงเลยไฟมันแรงเนาะปู
จังสันกะจี้เอาลงว่าต้องว่า
โอ้ยมาผ่านเนาะ ดำโพดติ
ยาว่าย่างเสียงห้องไห้เขาจี้เสียงห้องไห้
โอ้ เสียง
เรื่องเขาตังว่าแพงตังว่างานจังไรว่าเฮ็ดดาวปีตี ว่าที่เขาว่าเฮ็ดดาว
เออ
ว่าแม่นเขากำมือพ่อกะจี
เขากำดำคักที่ปูเขากำ
เขากำก็ยังว่าหนาแต่เบิ้งไปเบิ้งว่ามันเสียห้องไห้
เสียไงติปู
เออมันเป็นจังทางไหน กับรากว่านี่รากคุยข้างใน ไงรากมาแท
ส่งคือว่าปูลาบ
เออเขาท่า
โอ้เขาท่า
เขาท่าว่าได้หนาวนะ
ฟักแล้วปู ยัง
รากมันกับฟักมันกับผู้ใดรากว่าฟัก
จ้า ใช่เลย
ขั้นว่าฟักเขาเอิ่นก่อนเด้
อ๋อจ้า
เออ มีรากแล้วก็มีถ้อยห่างๆจิ้มจุเขาเอิ่นจุจุเหมือนจุดาบเอาแซ่บค่ะเขาเล็ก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 งัดปั๊บ ก็ว้าวเขาท่า
อืม
แซ่บหวาน เราว่าเราไล่ออกคือรังคนว่าอยากกินน้ำพอได้มือแรงสิไปเฮ็ดกินก็น่าว่าใจ เฮ็ดกระแทกเลย ว่ามันทำมาได้กินเมื่อคือยางอะไรลูกหลานเอาตั้งไว้กินเมื่อคือยางคือแนวแล้วลูกเด้อ เอาให้เจะเริ่มจะเริ่มเด้อผู้มากินมาท่านน้ำก็ได้
สาธุปู่
เมื่อนี้วันที่51
หืม
อืม
วันที่51เป็นมือฉันวันดี รู้จักว่าเป็นมือไร
นี่สัน
เป็นมือเอารถไปเติม
โอ
โอ้
วันที่
ค่ะแม่นปู
้
57
วันที่57
เอารถไปเติม เอาเหรอ เอาพัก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 ป้ายแดงอีกต่างหากแต่ทำไมเป็นรถสีขาว แต่ทำไมป้ายมันสีแดง โปรดพิจารณาด้วย
มันก็ขึ้น
มือฉันวันดีได้มือนี่วันที่เท่าไหร่หูจักว่า มือนี่วันที่เช้า
ครับผม
วันที่เช้า มีหลายอย่างหลายแนวเนาะมือวันที่เช้า แต่ว่าของพ่อเป็นวันที่57เด้อ
57ที่ปู
ของพ่อเป็นวันที่57มือฉันวันดีว่าอีนางกองกอเทต้นเงินต้นการาพึก
งามบ่ล่ะปู
เทพพันพุ่มมาถวายพอเฮ็ดเบอร์เจอ เบอร์เจอ
เออเจออยู่บ่ปู
มือเจอ
เออเจอ
อยู่ผ่านปุ่มแล้วบ่ปู
เมื่อเจอ
เจอพันพุ่มเบอร์เจอ
อันทั้งหมู่นี่บ่ปู่
งาม อันทั้งนั่นตัวมันแตกต่าง้
โอ
อันไหนแตกต่างคืออะไร
โอ้มันเฮ็ดเพ้อเจ้อโอ้
มันเป็นจังไง
อืม
แตกต่างเนาะ สังเกตเบิ่งลูก ทุกใบคือกันเนาะใบนี้ว่าแปลก แปลกกว่าเพื่อน
แต่ปูเฮ็ดยังบ่ได้เบิ่งเลยปู่
ว่าเป็นหยังล่ะจังว่าเสีย
อืม
เป็นงานพ่อนั่นล่ะ
คือบ่ คือสีบ่คือหมู่
เป็นงานพ่อนั่นล่ะ
สีบ่คือหมู่เนาะปู่เฮ็ดเพ้อเจ้ออยู่
โดนบันดาลใจ ไอ้มาเสีย เอาผู้ใดถือว่าจังไหนก็ว่ามา
มา
ปู่
เอาอีนักก็ได้ไปเลย
จ้า FC จ้ะปู่
ของเอฟพี
ของเสี่ยเอกกับของ
ปาที่เท่าเอฟพีร่วมถวายปาที่เท่าว่าผู้งาม ไม่แต่ผู้งามงามเนาะ มาร่วมแรงร่วมใจกันร่วมถวายนะลูกเนาะทางบุญทางกุศล เขาวัดว่าอารามลูกหลานขายเงาแล้วลูกเด้อจังไดเฮ็ดจังไดสั่งจังไดพากันเฮ็ด คุกตามบกชารา ทางแปลงไปน้ำกันบูรณะไปน้ำกันให้ไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หมาเนาะเอฟพีอีนางกองกอยของอีนางเกวัน เอาไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หวานนะลูกเด้อ มันว่าไปไถแบบเงินมันอยู่รักมึง แค่จังไรกับว่าไปไถ ชื่ออะไรก็กลับขึ้นมาหาเฮาคือเก่า ว่าไปไถอีหยังอีนางกองกอย
อ่อน จ้ะปู่
ฮ้อนว่าไง อุ่นไปไหน
จ้า
รายชื่อมีรายชื่อเดี๋ยวพอสิจัดการให้
ครับปู่
ว่าอยากหลักเดี๋ยวพอพิจารณาเอง
ครับ
รายชื่อรายเสียงเอาว่าแล้วพ่อกับหูจักเมื่อเราว่าหาจะอ่านได้คือก็ได้หรอกขี้ข้านอ่านมันขี้ข้างงาน แม่งอีหลีได้ เห็นว่าเขาเปิดร้านกับข้างงานว้าวว้าว ว่าเขียนเองอ่านไปอ่านมา นายมนเกี่ยว นายมนเกี่ยว นายมนตี
จักถือ
เพราะว่ามันข้ามงานมันอยากนอน
จักถือบ่ถือปู่
ปู
นายมนเกี่ยว
ปูได้ยินอยู่ติปู
มันได้ยินขัดตัวว่าไหวมัน
อ่านก็บ่ถือเลย
ยิ่งแล้วด้วยมันก็ว่าคือกันมันข้ามงาน เอาไว้นี่ละแล้วพอที่อ่านให้เอง
ครับครับครับ
ว่าได้ยากว่าจะคืนหักพอแต่ว่าได้ยากแล้วลูกเด้อ
ครับ ครับผม
ได้ทุกผู้ทุกคนได้บุญกุศลทุกผู้ทุกคนแล้วลูกเด้อเอา เดี๋ยวพอถือว่าหรอกว่ายากหรอก
อันนี้เอาของสัตว์ใช่ถวายน้ำเด้อปูเด้อครับถวายน้ำครับ
อันไหนลูก ชาติชายถวายน้ำโอ้ยรู้มืออะไรเนาะ
บ่ได้ยิน
เอาอีกแล้วชาติชายถวายน้ำมื้อนี้ว่าได้ถวายน้ำ
ครับ
มื้อนี้ถวายอีหยังปัจจุปัจจัย
ครับถวาย ปัจจัยมาถวายเฮ็ด
ปัจจุปัจจัยร่วมแรงร่วมใจ
สร้างซอยปูครับ
อยากสร้างบุญกุศลน้ำปูที่ปะขาวปูตาปูอนันตนาคราชสุโกธนาคราชทางหอระฆังทางพระทังกะตาย ร่วมสร้างนะลูกเนาะ ชาติชายถวายน้ำ ให้ไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หาน ว่ามันไม่หมา ไม่หมาน ให้ไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หมานให้กิจการงานเจริญก้าวหน้าแล้วลูกเด้อ ให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมาให้แตกว่าเงา เงาเงาคือสายมาแล้วลูกเด้อ โชคว่าสัตว์ว่าที่โชค
ปูได้เป่าให้นะครับตัดใต้ถวายน้ำ
ว่าโชคแห้ง ถ้าชายถวายมาว่าโชคแห้ง ที่โชคไงเด้อ ที่โชคไงเด้อว่าได้ดักว่า หูว่าได้ยินเสียงตีดักว่าเลยว่าสัน
อันนี้
ว่าผู้ขาที่โชคว่า
FC ของแตงโมครับไปยิ้มละรวยครับ
ดีแล้วด้วยไอ้ที่ของนางแตงโม แตงโมลูกโตมาเด้อ แตงโมพารวย ยิ้มแล้วก็พารวย แต่ปิ้งเนื้อให้พ่อทำไมมันดำจัง
ไม่รู้ปู
อ้าวมันเป็นอย่างมันคือเป็นจังทันอันอื่นดีหมด
เสียห้องดำเสียห้องดำเสียห้องดำครับ
เสียห้องทำมันคือดำแท้ อ้าวมันเป็นจังทัน ปาที่โทษปาที่โทษที่ได้เปลี่ยนผู้ไม่อยาก
เดี๋ยวผู้ไม่ยัง
ว่าไหวหรอกเสียกีว่าฉันอ้ายมาว่าไปจังทัน
เสียที
เสียเอกเสียเอกคืออย่างบ่ดำจริงเลย
เออเอา ให้ไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หวานนะลูกเด้อ ให้อายุวันนะทุกขาภาระ
สาธุสาธุ
ให้กิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมา เพิ่งผู้เอามาถวายพอนั่นแหละเป็นสะพานบุญให้เขาแล้วลูกเด้ออีนั่ง
ครับ
ครับ
แตงโมเอาตั้งจิตตั้งใจให้จนว่าได้รับได้นอน อยากนอนป่านไหนถ้าจะว่าอยู่ผู้เดียวแล้วอีนั่งแตงโม มันแมนว่า มันแมนว่า
เด็กปานใดก็บ่นอนปู่
กูร้องไปนอน กูร้องแมว คิดเราอยู่ผู้เดียว อีนั่งแตกเนาะ ยากหลายพอแต่ว่าเขาว่าเป็นอย่าง
ดีใจ
ดีใจดีใจว่าฉันคนแต่ว่าความบุญเนาะเนาะลูกเนาะ
ครับ
เป็นบุญกุศลเฮาคือกันแล้วลูกเด้อ ผู้ใดอีกว่าหนึ่งวัดไป
ย่างจ้า
เอา เอาอันนี้ว่าอ่านดักพอถือว่าไงดัก
จ้า จ้า
ร้อยคือได้เสียอยากไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หวานอยากให้อีพอบายให้เป้าเพียง
จ้า
เพียงว่านั้นพอมันถือว่าหกถือว่าฐานพอคือว่าเพียง มันถือหกอะไรจังไหนพอว่าเพียงคือเนาะ เขาเป่ามุ่งไทย เพียงว่าเห็นว่าพอกะว่าเพียงคือเก่า เป่าว่างเขากะว่าอมเพียง อมเพียงค่ะ
จ้า
คำว่าเพียงคือพอดีกันรู้จักคำว่าพอดี
นางแตกนางแตกจ้า
พอดีกันมันมาลืนกันไหน
ยังมีนะคะ
คันมันลืนกันเขาว่าเอิญว่าเพียงรู้จัก
มามา
เพียงเฮี้ยงกันทั้งวัง คือหมูน้อยของโต เฮี้ยงกันทั้งวัง
เฮี้ยงกัน
เฮี้ยงกันดึงทั้งวัง
เฮี้ยงกันดูแต่ละปู
เฮี้ยงกันมันเฮี้ยงกันมันเพียงกัน
คิดตั้งแต่ว่าน่ะปู่
ได้ยินว่าปู่
คิดจังไรก็คิดว่าออก
เพียงตั้งแต่ต่องวดเลย
ปล่อยให้เป็นการบ้านไปค่ะ
การบ้านอีกแล้วเนาะปู่
เป็นการบ้าน
ลูกหลานจะปึกเนาะกับ
เอาเหลือหลาย
เพียงนี่เนาะ
นั่นน่ะแต่บอกเป็นตัวว่าถือ
สนใจ
แต่บอกเป็นตัวก็ยังว่าถือวันนี้แค่ว่าเพียงแค่ว่า
ลูกหลานยังปึกยังหนาอะไร
ปล่อยให้ฝึกไปเรื่อย
จนพ่อคิดออกว่าละปู่
ๆอีนั่นเขาพอคิดออกก่อนมูแต่ว่าถือน้ำเขา
อืม
มูจักดีขึ้นหนังดีตีให้เขาดีขึ้นหนังแต่ว่าคิดพอของกับเขาอันนี้มันโดนเองอ่ะ
ตาม
เขาเรียกว่าพานพุ่ม
จ้า
เป็นพุ่มเป็นพวงต่อไปให้ได้เป็นพุ่มเป็นพวงแล้วอีนั่งกองกองเอ้ยให้ไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่มา
บูชาได้ครับ
ให้กิจการ
แอดทางไลน์มาเลย
ก้าวหน้าเฮ็ดอีหยังว่าสมพ่อใด
เบอร์ตามหน้าจอเลยครับ
ว่าสมพ่อมีก็ให้ไม่อยู่แล้วลูกเด้อให้ห้างไม่ดีได้ให้เป็นสะพานบุญให้พี่ให้น้องให้พ่อให้แม่ให้ลูกให้เต้าได้เพิ่งผ้าอาศัยแล้วลูกเด้อเอาแต่เริ่มแต่เริ่มแต่เริ่ม
จ้า
เต็มหน้าหมดนะพ่อเต็มหน้าหมดข้าวมาเพียงเต็มหน้ามา
เงินเต็มนาเนาะปู่
เต็มหน้าหมดเลย
เงินเต็มนา
ว่ามันข้ามหวานหนาเนี่ยเอาดีแล้วลูกแล้วแต่ไม่เบิ่งห่วงทางทั้งพุทธศาสนาทางพญานาคอนันตนาคราชสุโกธนาคราชใกล้จะสำเร็จแล้วนะลูกเด้อหอระฆังว่าใกล้จะสำเร็จแล้วบาทในพระถังกระจายกำลังที่ได้เริ่มทางแล้วเด้อเด้อ
เสียเวลาเนาะปู่
ทิ้งเป็นย่างเป็นทิ้งเป็นแมวแล้วลูกเด้อหอยแขนกันไปนั่นแบบว่าเป็นไอ้หยังเนาะมือนี่พอว่ายืมรถผู้ใดไปซื้อว่านั่งกินทุกวันแล้วไปซื้อให้มันเมื่อยบ้านจะขอกับไม่สิไปซื้อเลยว่าเออว่าอย่างนั่งเก่งเรื่องนี้ล่ะนั่งเก่งเอ็ดไปเรื่องนี้ล่ะ
นั่งอยู่นี่
นั่งตรงนี้ล่ะผู้ใดมาหาก็สิได้เห็น
จ้า
ผู้จักว่าล่ะ
จ้า
เป็นหยังคืออะไรนั่งดูนั่งกินไปไหนมันเป็นย้อนหยัง
ข้างยาวปู่
ถามว่าบ้านหลังไหนพ่อแมันหอปูบ่นั่งเอเปคือแมันหอปูบ่คือแม่นบ้านอีนั่งหล่าก็แล้วแต่สิคิดเอาตัวปูปล่อยให้เป็นการบ้านนั่งเอเปคือนี่ล่ะนั่งเอเปคือนี่ล่ะว่าดื่มรถผู้ใดต้องมึง
จ้า
เพราะว่ามันตาลายไง
จ้าว่า
มันมีห้ากษัตริย์กินฉุงปูฉุงปุ้ยไปหมดแล้ว
มีหากษัตริย์
มันไม่หากษัตริย์ว่าไปใช้ดอกมันว่าไปใช้ดอกมันว่าไปใช้ดอกที่ไปเฮ็ดเนี่ย
ปู่สิไปเต้นบ่ปู่
ว่าเต้นว่าเสียเองก็เป็นจังไหนกับว่าเสียเอง
ปู่ก็ไปเศร้าเต้นนี่
ม้วนบ่ล่ะม้วนบ่
เศร้าบ่ได้แล้ว
อยากเฮ็ดอีก บ่
บ่เฮ็ดล่ะปู่
แกว่าดีแล้ว
จื้อไว้ว่า
สอนเอาเลย
อ้าวพ่อเสียเช็คร่างเบิ้งก่อนเนี่ยว่าเอาแล้วพ่อว่าขึ้นพ่อใครตัวว่าให้เต้นเหมือนขึ้นให้จังไรพ่อคือว่าหยุดพ่อคือว่าหยุดพ่อพ่อคือว่าหยุดมาขัดกันหมุนหนึ่ง
หมุนลึง
นี่นั่งลงเกียงว่าเห็นนี่
อืม
ว่าเสียเอกเต้น
โอ้
มันว่ามันว่าเสียเอกเต้นนี่พอพ่อมันหมุน
เต้นท่าได้ล่ะ
เห็นแต่แสงขาว
หมุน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 ให้เต้นร่างเบิ้งเออให้เต้นร่างเบิ้งคือๆนั่นว่าชื่อชูไหวบ่ชูว่าไหวหรอว่าเสียเอกขาลากไป
ๆฉันได้ลา
ไปว่าไรไป
ยังบ่ได้
เออชูว่าไรนั่นน่ะเดี๋ยวพ่อเสียให้ร่องเหมือนทุกคนอีนั่งกองกอยถือว่าเป็นแต่ยานทางอีนั่งกองกอยเป็นก็ว่าเป็นข้า
พอเต้นแบบปู
ทางนี้เราด้วยเป็นสิไข่
เนาะปูก็มาหาแห้งเนาะ
อ้าวมาหาแท่งข้าวเช้าเฮ็ดมาได้น้ำเขาร่มอากลากไปว่าไรไปว่าไรเยี่ยมแล้วรู้ไปถือว่าไข่ความหัว
อืม
ถือว่าได้ได้วะ
เต้นได้บ่ล่ะปู่
ถือว่าไข่เดี๋ยวพ่อถือร่องที่ถูกว่าพ่อได้ให้ไปทอดที่พ่อว่าได้ให้ไปทอดที่ครับพ่อว่าฝีมือชื่อๆนี่เห็นว่าเขียเอกหัวว่าแต่ว่าหยุดว่าอะไรว่ามันบักคังโน้มว่ามันบักคังคักมาแล้วแต่ว่ามือนี่พ่อว่าไปไถวิ่งนั่งด้วยหวานนั่งด้วยหวานกินแล้วก็นั่งด้วยหวานว่ามีไปไถ
แต่พอมื้อนี้ว่าปู
ว่าละก็นั่งด้วยหวานไปเรื่อยๆนั่งว่าไปไถ
นั่งไปเรื่อยๆเฝ้าป้ายแดงๆนี่หันบ่ปู
นั่งไปเรื่อยๆแต่เฝ้าก็บ่เฝ้าเขาก็มารักเอาไปแดงเพราะอะไรตัวจ้างแท้เขาก็มารักตัวไปนั่งไปนั่งคือพ่อแต่นั่งเฝ้าเขาถือว่ารักเอาหัวเขาว่าท่านแรง
บ่แม่นย่านตัวแดงๆบ่ปู่
เขารักเอาดิเขาพอว่านั่งเฝ้าเขารักเอาดิพ่ออะไรนั่งเฝ้าตัวรถก็ออกมาใหม่ๆแหวนบอก
จ้า
ท่านว่านั่งเฝ้าเขาก็รักเอาแต่ตัวหัวเขาว่าท่านแล้วว่าเชียร์ไปเบื้องเด้อพ่อได้นั่งเฝ้าไว้ขึ้นเลยพ่อยันรถไปแดงพ่อเฮียนะมันถือเฮียนะพ่อค่ะเบิ้งผู้ใดว่าเขาผู้ใดว่าเขาเขาว่ากล้าแว่วิมีคนเป่าอยู่เขาว่ามีพ่อใหญ่อีหยังหมูยางวนอยู่หันเขา
โอ้ย
ว่าพ่อเป็นพ่อใหญ่ว่ะเป็นยังหนักกังว่าพ่อเป็นพ่อใหญ่พ่อได้เฒ่าจักเลยเนาะเดี๋ยวเขามีผู้เฒ่าอยู่หัน ว่าไปละว่าแว่ละว่าว่าถึงไปเอาอันป้ายแดงๆว่าค่ะ ว่าไปเอาละว่าค่ะไม่คนเผาอยู่ว่า
นั่งฮอดไส
ไม่พอไงเท่าเท่าเผาอยู่ว่าค่ะ
เนี่ยเผาอยู่
นั่งฮอดสิ้นเดือนนี้
เผาอยู่หน้าบ้านนะปู่
เผาอยู่ห่างแล้วยันคนว่ารักเอาของนะ
จ้า
ว่าเผาจังไหน ถามว่าเผาอยู่หน้าบ้านแม่ เผาอยู่หน้าบ้านขั้นเผาอยู่หลังบ้านมันถึงได้กัน แม่นบ่
จ้า
เผาอยู่หลังบ้านเขากับว่าเห็นเขากับว่าเอาของเหมือนกันตัว ก็ยืนเผาอยู่หน้าบ้านนั่น
จ้า
เขาถึงว่ารักเอาของว่าไรว่าไรว่าไร เพราะว่าหัวยังพันเราแล้วแล้วลูกเด้อ
นี่วันที่เท่าไหร่มื้อ
จ้าปู่
ต้องเป่าให้ดี
วันที่ 21 เนี่ย
จ้า
จะได้กินว่าน้ำบักข้าวว่ะ
จ้า นาคน้อยก็ฟังเพื่อนบัดนี้
ได้กินแล้วเนาะ ก็คือได้บูชา
ไปขึ้นวัน
เอา บูชาจักหาจักสี
ว่ามันอยากกินเหล้าเผาปู่เนาะนาคน้อยปู่
ว่าคักว่าแน่แท้ว่าคักว่าแน่แท้
นั่งที่บ้านเลขที่เพิ่นนั่งไปฮอดสิ้นเดือนเนาะ
คักแน่เลย ต้องไปมายืนเป่าแล้วนั่งกลางคืนมายืนเป่าแล้ว
จ้า
ดูสุขภาพเนี่ย
เขียนหนังเขียนให้มันถือแล้ว
เสียเอกละปู
ลมใจปูแล้ว
แค่ไปทั่วที่มัน อ้าวจากนั้นอย่างมาหมอใช่
กล้องกระโดด ตะแหวนเฮียมานี่เสียเด่นนี่ปูเสียเอง
เอา
สงสัยถือคักถึงเนี่ยละปู
มักเสียเองถอดแหวนทิ้งนะ
จัง
ถอดแหวนทิ้งเสาหัว
เป็นไปทั่วที่แต่นี้ แล้วพัดถอดแหวนทั้งฟอนมาถือขา มันเป็นไปทางไหน เขียนถือเขียนผิดเขียนผิดเขียนถือ บอกจังไหนแต่เขียนว่าถือ ฉีกแล้วฉีกอีก
อืม
จักมันเห็นอีหยังเนาะ นั่นละพ่อที่ได้เฝ้าบ้านนี่ไม่ได้ไปไถได้ช่วง
ครับ อืมเฝ้าบ้านปู่
เฝ้าบ้านแต่ตัวคนถือว่ารักเอาของ เฝ้าเรื่องหนาบ้านนั่นแหละ
อยู่หน้าบ้านได้ติปู
อืม
ผู้ใดมาเขา
อันเมื่อเจอเมื่อเจอนี่
บอกกล้าแล้ว
อันเมื่อเจอเมื่อเจอนี่
ว่าเจอว่าหันละเฝ้าเรื่องหันแล้วยันคน
เป่าฮอดมื้ออื่นบ่ปูเมื่อเจอเมื่อเจอนี่
เฝ้าไปเฝ้าไปเรื่อยๆเฝ้าไปเรื่อยๆ
เออเฝ้าไปเรื่อย
ว่าได้เฝ้ามือเดียวนี่
อันเมื่อเจอ
ๆอืม
เฝ้าไปเรื่อยๆเฝ้าเรื่องหันละเฝ้าเรื่องหันละ
เมื่อเจอแม่ปู
เฝ้าไปเรื่อยๆ มือในวันที่เช้า
อืม
มืออื่นวันที่เช้าเอ็ด
อืม
ถ้ากัดไปทำบุญทำทานได้หลักหัวจักมั้ง
ครับ
ไปอยู่ปู
แตงห่อข้าวห่อปลาเขาขายว่าแพงเหรอปิ้งปูปิ้งปลาปิ้งละ10 บาทนึง
อืม
ปิ้งละ10 บาทนึงเมื่อหัวจักมั้งไปหาซื้อมาใช้ข้าวฉา
กินละ 10 บาท
มื้ออื่นเนาะปูปิ้งละ
10 บาท
มืออื่นได้มืออื่น
10 บาท
10 บาท
10 บาท
ไม่ละ10 บาท10 บาทว่าแพงนี่แหละพอไปเบิ่งเลย
10 บาท
ไม้ละ10 บาทกบก็10 บาท
อืม
ปลาก็10 บาท แต่ว่า ผลหมากรากไม้ ก็ต้องใช้คือกันแล้วลูกเราเขาให้เป็นห่อเป็นห่อไว้ มื้ออื่นคือได้ไปจ่ายข้าวสาร มีหมากมีพลู มีคำหมากคำพลูหูจักบ่ แต่ว่าเขาก็เฮ็ดเป็นห่อไว้คือกันห่อละ15 บาท ข้าวหมากคำพลูห่อละ15 บาทแล้วอีนั่งกองกอย
ข้ามมาก็ปูเนาะ
ข้าวหมากคำพลู
จ้า
ยาถูกเขาเฮ็ดเป็นชุดชุดไว้ชุดละ15 บาท ปิ้งกบปิ้งเขียดปิ้งปลา
เป็นแนวทางนะครับเด้อ
ปิ้งละ10 บาทปิ้งละ10 บาทว่าอะไรขายแพงพากันแต่งไว้แล้วลูกเด้อ
อืม
ให้ผีปูยาวตายได้เพิ่นว่ารับเอา ให้ได้อยู่ได้กินผีบริษัท
เป็นรางวัลนะครับเด้อของต่างประเทศ
ผีเพิ่นปล่อยว่า ทำพระเวรผีผีไม่มีญาติออกจากคุกนรก เดี๋ยวก็ย่างกังก้อยกังก้อยมาถาเบิ้งถาเบิ้งเลย
อืม
ผู้ใดว่านอนถาเบิ้งถา
อืม
ย่างได้ได้สวนกันกับคน
อืม มื้ออื่นเนาะปู่
หลายปานนั้นว่าแม่นมืออื่นแล้วย่ำกลางคืน
อย่าลืมขึ้น
ระวังให้ดีนะผู้ใดว่านอนย่ำกลางคืน
อืม
ผู้ใดนั่งเบิ่งพอระวังให้ดีแล้วมือแรก
<laughs>
ถือวิแล้วเคาะปอกปอกแป๊กแป๊ก มันหยังน้อบาดอย่ามาโทษพอแล้วว่าแม่นพอแล้ว เสียงเคาะปอกปอกแป๊กแป๊ก
อืม
แบบนี้หกทุ่ม ย่างเชือดชาติเชือดชาติ ผู้ลังคนก็ได้ไง
อืม
ผู้ลังคนก็ว่า ผู้ลังคนก็ถือว่าเอาปูมาหาว่าแม่นเด้อว่าแม่นพอได้ เขาปล่อยผีถางร่างมา ปล่อยมามือแรงว่ะระวังให้ดีผู้ใดว่าหลับว่านอน
ปล่อยมามื้อแลง
อืม
อย่าตื่นเด้อ
ตื่นแล้วปู่
เสียงมาโลกโป๊กเป๊กบาดใจแท้มันเสียงกับแก โอ้ยกูก็คิดไปน้ำพอนับว่าฉันว่า
เฮียนลูกแล้วเติมต่ำเติมต่ำอยู่ปู่
คิด เสียงกับแก
จ้า
เสียงประตูหลังเขาก็แม่แล้วอ่ะกูได้ยินปูว่าแม่กูย่านนะ
เสียตัวนี้ยามใดบัดนี้
แม่นหมาไปกินป่า โอ๊ย อันว่าจะคิดไปหลายพ่อว่าเลยคือ จะไปย่านหลายเถอะเอ้า ว่าเป็นอีหยังหรอกเขาเฮ็ดหยังเขาว่าได้ดอกจิตวิญญาณ ถามว่าจิตวิญญาณไม่จริงนะลูกเด้อไม่จริงไม่จริงเลยรับเอ้า ได้รับทุกขเวทนา ทุกร้าย
ยังหรอบัดนี้
เออเพิ่นปล่อยมาเออมารับเอา
เพิ่นปล่อยแต่มื้อนี้ติปู่
มารับเอามารับเอาเขาปล่อยมือ
ปู่นั่งเฝ้าเสี่ยเอกบ่เสี่ยเอก
เสื้ออีก
มาหยังไอ้ป่า
หันหน้ายิ้มใส่เสี่ยเอกทั้งถือกล้องแล่นล่ะปู่
มาตื่นหลายว่า โอ้ยหน้าใช่กัน
ยิ้มใส่กันดีเลย
ยิ้มหน้ายิ้มหลังยิ้มผีเอา คิดไปตัวคิด บักเสียเถิดแล้ว ได้ปอดมาขึ้นนี่ก็เกือบตาย ว่าเป็นหยังดอกว่าเป็นหยังดอกเออ อเบิ่งอยู่ว่าเป็นหยังดอกเด้อลูกเด้อ
รอเถอะปู่
อ้าวช่วยกันเฮ็ดช่วยกันทางว่าหยังก่อน
คือรอใช่ไหม <laughs> อัน FC ว่าปู่ไปหามารอรอว่าซั่น
ว้ายว่าเราว่าสิไปหาคน คนขี่ได้ว่าได้ขี่รถพอหรือ
อืม
น้ำบ่อาบก็คือรถพอว่าได้ผู้ให้ก็คือรถพอว่าได้ว่ามันธรรมดาเด้ เอ้าเขาเราฝันเห็นพอได้หลายว่าซั่นว่าฝันเห็นอีพอได้หลายเบิ่งไปเบิ่งมาแม่นแม่คู่ว่าซั่นว่าใครรู้ฝันเห็นแม่คู่ว่าฝันเห็นพ่อขั้นฝันเห็นพ่อเนี่ยสินอนไหลเลิกไหลเดินตื่นความรอพอเนาะว่ามันธรรมดาเด้
ว่าไปหามาหาแห้งนะปู่
มาหาให้เขาไปว่าได้จากมาหาที่ไปหาให้หยังมาหาให้มาหาพ่อคู่มือ
แม่นอยู่ปู่
แม่นบอก
ครับ
ที่ไปหาให้มันอยากมันท่า
ไปหายิ้มแล้วรวยเป็นบุญตาเนี่ยปู่เอ้ยอยากเห็นเด้
เรื่องนั้นร่วงแขกไปหาให้หยังมาหาพ่อคู่มืออ้าวเช็คกันยกคู่มือไปแล้วเช็คไปได้แล้วละได้แล้วละเอาเท่านั้นละ
ครับ
มือแรกสิได้เผาหน้าบ้านเด้อ
จ้า
เผาหน้าบ้านไปเรื่อย
หาบ้าน
บ้านนี่ไปเรื่อยๆเนาะปู่
ๆเขาว่ามันหลายเขาว่ามันหลาย
หัวยังบ่แล้ว
ว่าเขาว่าครับ
ขออยู่หัวแม่คู่เนาะปู่เนาะ
เผาเรื่องหน้าบ้านก็อย่างนั้น
หน้าบ้าน
เผาให้หยังเผาว่าลูกอยากกินแล้วกินแล้วอ้าวเราจังไหนเขาว่าเขาว่ามันมีร่างของพ่อไปเฝ้าเรื่องหัวก็เฝ้าเรื่องหน้าบ้านเฝ้าให้คนเห็นคือคนเห็นแล้วมันกับว่ากล้าเขาว่าคงจักว่า
จ้า
ครับ
ต่อไว้ดีๆเนาะปู่
ก็ตั้งท่านตัวเออเอาตั้งท่านนะ
ครับ
ครับ
เอาให้เจ้าหลีไม่ให้ไม่ส่งไม่หลับไม่ส่ง
สรุปแล้วนะครับเด้อแคปหน้าจอไว้เลยพี่น้อง FC ครับสำหรับคลิปนี้
สาธุ
สวัสดีครับ
มีโชคมีลาภ